เดี๋ยวนะจ๊ะถ้ารูปนี้เป็นรูปของแม่แล้วทำไม คุณนุชถึงบอกว่าแม่ตายปีสี่เก้าล่ะจ๊ะ
อาอาเป็นหยังวะนี่
พ่อ พ่อเป็นอะไรจ๊ะ
ปากกา เฮ้ย ปากกา คนนี้ปากกา
ขอดูหน่อยจ้ะ แต่มันเห็น มันเห็นแม่ไม่ชัดนะจ๊ะ แล้วพ่อรู้ได้ยังไงจ๊ะ
พ่อจำชุดแม่ได้ วันนั้น แม่เลือกชุดที่สวยที่สุด เพื่อจะพาลูกไปเที่ยวฉลองวันเกิด ชุดนี้เป็นชุดที่พ่อซื้อให้แม่ พ่อจำชุดแม่ได้แน่นอน ปากกานี่แม่ของลูก
เดี๋ยวนะจ๊ะ ถ้ารูปนี้เป็นรูปของแม่ แต่รูปนี้ถ่ายปีห้าศูนย์ แล้วทำไม คุณนุชถึงบอกว่าแม่ตายปีสี่เก้าล่ะจ๊ะ นี่จ้ะ
ไหนกันน่ะ
ใบมรณบัตร
เออ อีหลีอ่ะพ่อ ในใบมรณบัตรเนี่ย มันบอกว่าน้าปากกาตายปีสี่เก้า แต่ในรูปเนี่ย มันเป็นรูปกินเลี้ยงปีใหม่ปีห้าศูนย์เนี่ย แสดงว่า เขาตั๋วเฮาตัวนี้ว่าน้าปากกาตาย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณจรัญ นุชเองนะคะ
คุณนุช คุณโกหกเรื่องปากกาทำไมตอนนี้ปากกาอยู่ที่ไหนบอกผมเดี๋ยวนี้
นี่คุณไปรู้อะไรมา
ฟ้ามาค้นรูปที่มูลนิธิค่ะ แล้วเจอรูปแม่ในงานปีใหม่ปีห้าศูนย์ แปลว่าใบมรณบัตรที่คุณให้ฟ้ามาเป็นของปลอม แม่ฟ้ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
เอ่อ เอ่อ ใช่ค่ะ คุณแม่คุณฟ้ายังมีชีวิตอยู่ ที่นุชโทรมาก็เพราะจะบอกพวกคุณเรื่องนี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้แม่ฟ้าอยู่ที่ไหนคะ คุณบอกฟ้ามาเถอะนะคะฟ้าขอร้อง
ถ้าคุณไม่บอกพวกผม ผมจะแจ้งความจับพวกคุณทั้งมูลนิธิเลย
อย่านะคะเรื่องนี้นุชผิดเองคนเดียวค่ะ
งั้นคุณก็บอกผมมาสิ
เอ่อ คือ ตอนนี้นุชยังบอกไม่ได้ค่ะ ขอจัดการธุระบางอย่างให้เสร็จก่อน ถ้าเรียบร้อยแล้วจะติดต่อกลับไปนะคะ แล้วนุชจะเล่าความจริงทุกอย่างให้พวกคุณฟังค่ะ นุชสัญญา
คุณนุชคุณนุชเดี๋ยว ปิดมือถือไปแล้วอะ แม่ยังมีชีวิตอยู่ เราจะได้รู้ความจริงแล้วลูก